ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียขวัญสตอรี่ส์ เรื่องราวหลอนจนทำให้คุณต้องขวัญผวา อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็น สหภาพโซเวียตมีความภาคภูมิใจใหม่อยู่ทางตอนเหนือของยูเครน นั่นคือโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เชอร์โนบิล สัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า มันตั้งตระหง่านอยู่ใกล้กับปริเปียต เมืองใหม่สุดหรูที่ถูกเนรมิตขึ้นเพื่อเป็นสวัสดิการแก่เจ้าหน้าที่โรงไฟฟ้าโดยเฉพาะ ที่นี่คือเมืองในฝันที่มีทั้งสวนสนุกและอพาร์ตเมนต์ทันสมัย หัวใจของเชอร์โนบิลคือเตาปฏิกรณ์รุ่น RBMK 1000 จำนวน 4 เตาที่ทรงพลังมหาศาล แต่ภายใต้ความยิ่งใหญ่นั้น ซ่อนเร้นความรีบเร่งในการก่อสร้างตามคำสั่งของรัฐบาลคอมมิวนิสต์ ระบบความปลอดภัยหลายอย่างถูกมองข้าม หนึ่งในนั้นคือ ช่องว่างมรณะ 75 วินาที มันคือช่วงเวลาที่หากไฟดับ ระบบหล่อเย็นจะหยุดทำงาน และเครื่องปั่นไฟดีเซลสำรองต้องใช้เวลาถึง 1 นาที 15 วินาที นานพอๆกับร้องเพลงชาติจบ กว่าจะเริ่มทำงานเต็มที่ วิศวกรจึงคิดค้นวิธีแก้ปัญหาโดยอาศัยแรงเฉื่อยของกังหันไอน้ำมาปั่นไฟขัดตาทับในช่วงเวลานั้น ทฤษฎีนี้ฟังดูดี เหลือแค่การทดสอบจริง ซึ่งถูกผลัดผ่อนมานานถึง 9 ปี จนกระทั่งคืนวันที่ 26 เมษายน 2526 ตามกำหนดการการทดสอบระบบความปลอดภัยนี้ควรเกิดขึ้นในช่วงเช้าโดยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ แต่โชคชะตาเล่นตรก เมื่อศูนย์ควบคุมไฟฟ้าที่เคียฟ ขอร้องให้เชอร์โนบิลเดินเครื่องจ่ายไฟต่อเพราะไฟไม่พอใช้ ทำให้การทดสอบถูกเลื่อนออกไปเรื่อยๆ จนตะวันตกดิน ทีมงานกะเช้าและกะบ่ายที่เตรียมตัวมาอย่างดีกลับบ้านไปหมดแล้ว เหลือเพียงทีมกะดึกที่เข้ามารับช่วงต่อ โดยได้รับโจทย์เพียงว่าแค่คุมระบบระบายความร้อน โดยไม่รู้เลยว่าพวกเขากำลังจะทำภารกิจที่อันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์ สถานการณ์เริ่มเลวร้ายเมื่อทีมงานพยายามลดกำลังการผลิตลงเพื่อเตรียมทดสอบ แต่เกิดความผิดพลาดจนกำลังไฟร่วงลงไปเหลือเพียง 30 เมกะวัตต์ จาก 3,200 เมกะวัตต์ เปรียบเสมือนเตาที่ใกล้ดับ ในสภาวะนี้เกิดสารพิษทางนิวเคลียร์ที่เรียกว่าซีนอน 135 ก่อตัวขึ้นเงียบๆในแกนเตา มันทำหน้าที่ดูดกลืนนิวตรอนทำให้การเร่งเครื่องกลับมาทำได้ยากมาก ด้วยความไม่รู้และแรงกดดันที่จะต้องทดสอบให้สำเร็จ วิศวกรตัดสินใจทำในสิ่งที่ห้ามทำเด็ดขาด พวกเขาดึงแท่งควบคุม หรือเบรกของเตาปฏิกรณ์ออกจนเกือบหมด เตาปฏิกรณ์กลับมาทำงานที่ระดับ 200 เมกะวัตต์ แต่มันอยู่ในสภาพเปราะบางที่สุด สัญญาณเตือนภัยดังระงมทั่วห้องควบคุม ทั้งระดับน้ำ อัตราการไหล และความดัน แต่เจ้าหน้าที่เลือกที่จะปิดเสียงเตือนและเดินหน้าต่อ การทดสอบเริ่มขึ้น ไอน้ำถูกตัดออกจากกังหัน ปั๊มน้ำเริ่มหมุนช้าลงตามแรงเฉื่อย น้ำในเตาร้อนจัดจนกลายเป็นไออย่างรวดเร็ว และนี่คือจุดตายของเตา RBMK มันมีคุณสมบัติที่เรียกว่า Positive Void Coefficient แปลง่ายๆว่า ยิ่งน้ำเป็นไอมากเท่าไหร่ ปฏิกิริยานิวเคลียร์ยิ่งรุนแรงขึ้นเท่านั้น กราฟพลังงานพุ่งทะยานอย่างบ้าคลั่งขึ้น ที่ห้องควบคุม หัวหน้ากะตะโกนสั่งให้กดปุ่ม AZ5 หรือ Scram ซึ่งเป็นปุ่มหยุดฉุกเฉิน แท่งควบคุมทั้งหมดถูกสั่งให้ทิ้งตัวลงไปในแกนเตาทันทีเพื่อหยุดปฏิกิริยา ดูเหมือนจะเป็นทางรอดสุดท้าย แต่หารู้ไม่ว่านั่นคือการลั่นไกปืน เพราะปลายของแท่งควบคุมทำจากกราไฟต์ซึ่งเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ในวินาทีแรกที่มันแหย่ลงไป แทนที่จะหยุด มันกลับไปกระตุ้นให้พลังงานพุ่งจาก 200 เมกะวัตต์ ไปแตะระดับ 30,000 เมกะวัตต์ภายใน 3 วินาที ตูม แรงดันไอน้ำมหาศาลระเบิดฝาครอบเตาหนัก 2,000 ตัน ลอยลิ่วเหมือนฝาหม้อต้มที่เดือดพล่าน ตามมาด้วยการระเบิดของนิวเคลียร์ครั้งที่สอง แสงสีฟ้าอมม่วงพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืน สาดกระจายกัมมันตรังสีออกไปทั่วสารทิศ เช้าวันต่อมา โลกยังไม่รู้ความจริง แต่ที่เชอร์โนบิลคือนรกบนดิน แกนเตาเปิดอ้า ไฟจากกราไฟต์ลุกโชนพ่นสารพิษขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ ท่ามกลางความสิ้นหวัง เหล่าวีรบุรุษได้ถือกำเนิดขึ้น นักบินเฮลิคอปเตอร์ บินฝ่ากลุ่มควันมรณะเพื่อทิ้งทรายและโบรอนลงไปดับไฟ สามนักประดาน้ำ อาสาลงไปในชั้นใต้ดินที่ท่วมขังด้วยน้ำปนเปื้อนรังสีเข้มข้น เพื่อเปิดวาล์วระบายน้ำ ป้องกันไม่ให้เชื้อเพลิงร้อนจัดหลอมละลายลงมาเจอน้ำ ซึ่งจะทำให้เกิดการระเบิดซ้ำที่รุนแรงกว่าเดิม พวกเขาคือผู้กู้โลกที่แท้จริง Liquidators เหล่าทหารและคนงานนับแสนที่ต้องใส่ชุดป้องกัน วิ่งเข้าไปตักเศษระสะกัมมันตรังสีด้วยพลั่วทำงานได้ทีละไม่กี่วินาที แต่ต้องแลกมากับสุขภาพและชีวิตในภายหลัง ในที่สุด ไฟนรกก็สงบลงด้วยการสร้างโลงหิน หรือซาโคฟากัส ครอบเตาปฏิกรณ์ไว้
ภายใต้ซากปรักหักพังนั้น
เชื้อเพลิงนิวเคลียร์ได้หลอมรวมกับทรายและคอนกรีต กลายเป็นลาวาที่ชื่อว่า เท้าช้าง หรือ Elephant's Foot วัตถุที่อันตรายที่สุดในโลก ซึ่งเพียงแค่จ้องมองมันในระยะใกล้ก็หมายถึงความตาย วันนี้พริเปียตกลายเป็นเมืองร้างที่เวลาหยุดเดิน ชิงช้าสวรรค์ยังคงตั้งตระหง่านท่ามกลางความเงียบ ป่าสนรอบข้างที่เคยแห้งตายจนเป็นสีแดงเริ่มฟื้นตัว และธรรมชาติเริ่มทวงคืนพื้นที่ แต่สิ่งที่ยังคงอยู่คือบทเรียนราคาแพงที่เตือนใจมนุษยชาติว่า เมื่อเราประมาทกับพลังที่เราสร้างขึ้น ราคาที่ต้องจ่าย